มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ วันที่สามแบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สี่แบกหนึ่งเมล็ด ไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ๋งกิ๋งกำลังอ่านหนังสือเรื่องมดแดงตุ้งแฉ่งอยู่ค่ะมดแดงตัวน้อยพบข้าวสารจึงค่อยๆแบกข้าวสารวันที่หนึ่งแบกหนึ่งเมล็ด วันที่สองแบกหนึ่งเมล็ดวันที่สามแบกหนึ่งเมล็ด ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนมดแดงมีข้าวสารเก็บไว้เต็มเลยค่ะ เรามาดูเรื่องราวของเขาไปพร้อมกับกุ๋งกิ๋งในนิทานเรื่อง มดแดงตุ้งแฉ่ง
มดแดงตุ้งแฉ่ง ครั้งหนึ่งมดแดงเบิกบานมาเจอข้าวสารตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่หนึ่งแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สองแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สามแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สี่แบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่ห้าแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่หกแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่เจ็ดแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่แปดแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่เก้าแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สิบแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง แบกวันละหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง
มดแดงขยันแบบนี้ดีจังเลยนะคะ <laughs> มีอาหารเตรียมพร้อมสำหรับตัวเองได้ไปอีกหลายมื้อเลยล่ะค่ะ มดแดงตุ๊งแฉ่งหนังสือส่งเสริมค่านิยม สิบสอง ประการด้านความซื่อสัตย์เสียสละอดทนมีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวมและยังเป็นหนังสือดีสำหรับเด็ก สามถึงห้า ปีโครงการหนังสือเล่มแรก Book Start จากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะ สัปดาห์หน้ากุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปดูนิทานเรื่องอะไรพลาดไม่ได้ในรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะอยากคุยกับกุ๋งกิ๋งต่อตามไปได้ที่ Facebook เพจกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ